สวัสดีค่ะเพื่อนๆ YouTube วันนี้มากินมาม่าเผ็ดนะคะ Mala นี่ซองสี ซองสีชมพู เพิ่งมาจากข้างนอกนะคะ ไปถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ไป ไอเดินในทะเลสาบ หิวก็เลยจะมาทำ คือที่จริงอ่ะซื้อมาตั้งนานแล้วนะคะ ก็เลยจะมากินนะ คือกินกินไปหลายครั้งแล้วนะ อยากจะกินอีกนะ ดูดูสีน้ำ ฝรั่งไม่กล้ากิน เผ็ด มานะคะ มากินด้วยกัน ทำไมมันมืดมืด ไปอาบแดดมานะคะ ดู คืออาบแดดแป๊บเดียว <laughs> ดำมากเลย คนยิ่งดำดำอยู่ เคยเจอแดดแป๊บหนึ่งเปลี่ยนสีเลยคางคกเปลี่ยนสีเลยนะ ดีนะหมิวชอบกินเผ็ดมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยอันนี้เนาะ แต่ก็เผ็ดนะ ชอบน้ำมันอร่อย มีคนถามหมิวว่า อ่า ทำไมไม่พูดอีสาน เหมือน ว่าวอีสานอะไรอย่างงี้เนาะ คือหมิวพูดภาษาอีสานไม่เป็นนะคะ พูดได้แต่เขมร เป็นคนเขมรบุรีรัมย์นะคะ อยู่กระสังเนาะ กระสังบุรีรัมย์อ่ะ อยู่ทางไปสุรินทร์นะคะ เห็นไหมจะพูดออกรอเรือชัดมากอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นคน เขมร พูดเขมร โนโนเขมรกระสังบุรีรัมย์ เพลาโตสรินนะ โนสระอังกรวงด้วยจ้ะ คืออยู่บ้านอังกรวง กระสังค่ะ กระสังแกะละกาก็ เนื้อย่างแก่นจันทร์อร่อยมาก อยากอยากกินตอนนี้หิวมากเลย number one นะคะ แก่นจันทร์ ชอบ เห็นมาม่าแบบซองแค่เนี้ย คือแคลอรี่เยอะมากเลยนะคะ ไหนวะ ห้าร้อยยี่สิบแคลอรี่ คือเยอะมาก เหมือนข้าวเลย แต่แต่ฟังอีสานออกนะคะ อีสานพวก ไอ้เขาเรียกอะไรมีเพื่อนตอนสมัยเรียนมหาลัยอ่ะเพื่อนก็พูดอีสานก็ฟังออก แล้วก็มีเพื่อนแต่แต่จะพูดไทยพูดไทยแบบสำเนียงโคราชอ่ะ สำเนียงโคราช ขนาดหมิวยังพูดไทยแข็งเลยนะคะ พูดไทยแบบ ไม่ใช่กระภาษาไทยแบบ อันนี้นะเหมือนเขาเรียกอะไรอะ เขมรพูดไทยย่อมพลาดนะคะ ย่อมพลาดแต่แต่แต่เหมือนเป็นคติเขาบอกว่าเขมรพูดไทยย่อมพลาดอะไรเงี้ยนะ <laughs> โอ๊ยทำตัวเอง ดู ตอนแรก ก็ไม่ได้อยากทำ YouTube หรอกก็คือตั้งแต่มา Finland ตอนเดือน ปลายเดือนมกราใช่ไหมคะก็เลยแบบอยาก อยากทำ YouTube อยากถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยเพราะว่ามีที่เที่ยวเยอะเหมือนเขาเรียกอะไร สถานที่ท่องเที่ยวก็เลยอยากถ่ายเก็บไว้ด้วยก็เลยเอาลง YouTube นะคะแต่ YouTube ช่องอ่ะมีนานแล้วแต่ไม่ได้ทำจริงจังอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยลองทำแบบจริงจัง ตอนเดือน ก็ทำได้ประมาณ สามเดือนสี่เดือนแล้วมั้งสามเดือนจะสี่เดือนแล้วนะคะ แบบทำจริงจังเนาะ ก็มีทั้งคอมเมนต์ไม่ดีคอมเมนต์ ดีอะไรก็ไม่ได้ใส่ใจหรอก ก็มีไม่เราไม่สามารถไปบังคับให้เขาไม่ชอบเราได้นะคะ ก็มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบเนาะ กินไหมมิกะ กลัว นางเคยกินแล้วแบบเผ็ดแบบจะร้องไห้
แพงมาก
หืม อร่อย
Yes, อร่อย
แต่เส้นมาเลยเนาะ อันนี้ประมาณ หนึ่งยูโรห้าสิบหรือเปล่าใช่ไหม หนึ่งยูโรห้าสิบ หนึ่งยูโรก็ประมาณ สามแปดสามเก้า สามสิบแปดสามสิบเก้าบาทไทยนะคะ ก็คิดเป็นสี่สิบเลยแล้วกัน หนึ่งยูโรก็สี่สิบนะคะสี่สิบบาท มันอาจจะมีค่าเงินลดเลยสามเจ็ดสามแปดอะไรอย่างงี้นะ ก็แล้วแต่ ค่าเงินนะคะ โมเดอร์มาหกมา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 เผ็ด จะบอกว่าภาษาไทยกดหนึ่ง อุ้ย ตั้งแต่มาอยู่ Finland น้ำหนักขึ้น ขึ้นมาแบบโห ห้าโลอะ เกือบหกสิบแล้วเนี่ย <laughs> ตกใจตกใจ ดูกระ แต่พยายามไปออกกำลังกาย เหมือนน้ำหนักมันไม่ลดหรอกแต่เหมือนเขาเรียกอะไร เหมือนพวกไขมันมันลดเหมือนสัดส่วนอะไรอย่างงี้นะคะ เอ้ยเริ่มเผ็ดนะ ตอนนี้ที่มีข่าวนะคะที่นะคะที่เด็กสิบสามคนติดอยู่ในถ้ำเนาะมิวก็ตามข่าวตลอดเลยตอนนี้ก็คือมิวเพิ่งไปดูใน Facebook นะคะเขาบอกว่ามีเสียงเคาะเขาไปเคาะถ้ำนะป่ะประมาณห้าครั้งนะคะแล้วก็ มีเสียงเคาะกลับออกมาแต่ไม่รู้ว่าจริงไหมก็หวังว่าขอให้เจอคืนนี้นะคะก็ ส่งกำลังใจให้เจอ ทีมฟุตบอลหมูป่านะคะให้กลับมาพ่อแม่รออยู่นะคะทุกคนอยากเจอแล้วก็อยากเห็นหน้านะคะก็รีบกลับมานะคะ ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้เนาะ คือหมูตามข่าวตลอดเลยอะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆก็หมดแล้วเนาะเผ็ดมากน้ำมูกไหลเลยเนี่ยก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย